โหทุกคน ดูดิ เป็น โอ้ยมีหน่อมีด้านข้างด้วยครับ นี่ครับ แปลกๆฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงแล้วก็ดูตอนเขาโตนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ Cactusminecraft นะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทางสวนเราชอบมากนะครับ คือการเปิดถุงมาดูหน้าไม้ฮะเพราะว่าเราปลูกไว้สามเดือนกว่านะฮะ สามสี่เดือนนี่นะครับจำไม่ได้นะไม่ได้จดแท็กครับ เราก็ไม่ได้เห็นหน้าไม้เขาเลยใช่ไหมครับ นี่นะครับเป็นช่วงที่เราตื่นเต้นที่สุดครับ ว่าจะมีหน้าไม้สวยๆหรือว่าหน้าไม้แปลกๆยังไงมาให้เราชมกันครับ ไปลุ้นด้วยกันเลยครับ มาครับ ก่อนอื่นเราก็จะตัดถุงก่อนนะครับ เพราะว่าเรามัดไว้ไม่ได้แกะเขาเลยครับมาลุ้นไปด้วยกันครับ ใครยังไม่ได้ไปดูคลิปตอนเราจิ้มลงถาดไดโซนี่ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอ้โห ดูครับทุกคน เป็นยังไงครับ นี่ครับ มาดูหน้าไม้กันครับ อืม กล้องอาจจะแบบมุมแปลกๆนะครับ เพราะว่าเรายกสูงขึ้นมานี่ครับ มีเหมือนจะยิ้มม่อนเลยครับ นี่ครับ ยิ้มม่อนไม้เมล็ดครับทุกคนเดี๋ยวนะ นี่ครับ ยิ้มม่อนไม้เมล็ดครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมานะครับ วิธีการดึงก็ เราจะทิ่มเขาไปข้างๆอย่างนี้นะครับ ระวังเขาเป็นแผลครับ อืม เดี๋ยวนะกล้องไม่เห็นมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ได้ไหม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหามุมให้ลูกเพจดูนี่ครับ โอ้โห ยิ้มม่อนเป็นแบบไม้เมล็ดนะครับทุกคนไม่ใช่แบบชำหน่อที่ขายกันนะครับนี่ครับทุกคน โอ้ ยิ้มม่อนครับ ไปดูหน้าไม้กันต่อเลยครับ เนี่ยวิธีการของขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการคัดหน้าไม้นะครับ ต้นไหนสวยเราก็จะหยิบไปปลูกต่อครับ ต้นไหนมีอนาคตเราก็จะเอาเข้าไปใส่กระถางครับ นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ ดูด่างจะเป็นแบบชมพูอย่างนี้แล้วก็รอเขาเปิดนะครับ เปิดฝั่งนี้โอ้โห สวยๆเยอะเลยครับ ต้นนี้ก็สวย เดี๋ยวผมดึงให้ดูครับ ดูครับ แทบจะมาครบแล้วนะครับ ทุกคน สวยไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค ดูกันต่อไปเรื่อยๆครับนี่ฮะ แต่สีเขายังจะไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในถุงอบเดี๋ยวพอเราเอาเข้ามาปลูกสีเขาจะ เด่นขึ้นมาอีกครับ นี่ฮะดูต้นนี้ครับ โอ้โหนี่ครับมาแบบมาแบบครบเลยนะฮะคือชมพูด่างล่องนี่ครับ นี่ฮะเราก็จะคัดคัดไปแล้วก็ไปใส่กระถางนะครับ ส่วนที่เป็นแบบด่างสองผู้สามผู้อย่างนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเรามีแบบราคาส่งขายนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพอสีเขา สีเขาขึ้นนะฮะ ด่างหมดเลยครับ นี่ฮะก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกถุงหนึ่งฮะ นี่เป็นวิธีการ คัดแยกครับอ่ามาดูอีกถุงหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราเปิดไปดูกันอีกถุงนึงนะครับเพราะว่า เป็นคลิป สั้นๆที่เราจะถ่ายให้ดูฮะ มาลุ้นไปด้วยกันครับ ไอ้ถุงนี้ก็คือเขาเสียแล้วนะครับเราก็เลยต้องตัดทิ้งแต่ถ้าถุงไหนใช้ได้แล้วก็เก็บครับยุคนี้ต้องประหยัดครับ แต่พอดีถุงนี้มันเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรโอ้โหมีต้นอะไร ต้นหญ้าขึ้นมาด้วยครับ อ่า ก่อนอื่นเราก็ตัดต้นหญ้าทิ้งนะครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย นี่ฮะ อืมทุกคนมาดูครับมีคิดด้วยนะครับนี่ฮะ มาดูตรงนี้ครับ นี่ฮะมีคิดด้วยนะครับอ่าพอแล้วมีคิดโอ้นี่แฟดมีแฟดด้วยนะครับ อืม นี่ครับเห็นแฝดไหมครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองขูดออกมาโอ้ยแฝดสามนี่สวยมากทุกคน นี่ฮะ นี่ครับเป็นช่วงที่เราชอบมากเพราะเราจะเห็นหน้าไม้ครับโอ้โห ลุ้นไปด้วยกันครับ เราจะเอาคิสขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะด่างหรือเปล่า โอ้ทุกคนเหมือนจะติดด่างตรงนี้หน่อยนึงครับ เนี่ย นี่ครับโอ้แล้วก็พักเขาไว้ก่อนนะครับ มาดูแฝดนี่ครับที่ผมว่าสวยครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ นี่ทุกคนดูโอ้โห แฝดสามมันก็แบบ บังสีม่วงครับ เนี่ยไม้เมล็ดนะครับชอบมาก เห็นไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวต้นนี้ให้ดูครับต้นนี้ครบลายครบตั้งแต่อยู่ในพอร์ตเลยครับ นี่ทุกคน เห็นไหมครับโอ้ ดูดิ นี่ฮะอย่างเงี้ยเราก็จะแยกเขาไปใส่กระถางแล้วก็ ให้เขาไซส์ใหญ่ๆนะครับ เราดูกันไปดูกันต่อครับ นี่ก็สวยครับเดี๋ยวผมงั้นให้ดู เราต้องทิ่มเข้าไปลึกๆนะครับเวลา เราแยก นี่ทุกคนทรงสวยมากเลยครับนี่ครับดูสินี่ครับ แต่พอร์ตนี้ทำไมแฝดเยอะก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่แฝดหรือเปล่านี่แฝดอะไรเนี่ยอุ้ย แฝดสองครับกระเด้งออกมานะครับแฝดสอง อันนี้หลุดออกมาเดี๋ยวไปปลูกครับต้นเล็กไม่เป็นไร นี่ทุกคนสามหกแฝดหกด่างครับ หรือเปล่า โอ้ใช่นะครับเนี่ย แฝดหกด่างคน โอ้โหดูดิ นี่ครับใช้ราก รากด้วยกันนะครับไม่ใช่หน่อนะครับ แฝดหกครับอืมนี่ด่าง สวยมาก นี่ครับมันสนุกตอนนี้ครับเป็นอุ้ยลูกเดดีมครับ เหมือนจะลูกเดดีมด่างด้วยครับโอ้ยระวังรากขาดนะครับทุกคน ดูดิ อ้วนสวยมากเลยครับดูทรงครับ โอ้โหบั้งใหญ่เหมือนเดดีมครับ โอ้ดูครับ มามาดูในถาดกันต่อครับ เนี่ยครับเป็นวิธีการคัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปไปปลูกอีกรอบนะครับ จะเป็นแบบร้อยพ่อพันแม่เลยนะครับที่เราผสมไว้ ย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆได้นะครับตอนที่เรา เอามาปลูกรวมกันครับ มีสวยหลายต้นครับแต่เดี๋ยวผมจะหาที่มันแบบ จำๆ ให้ลูกเพจมาดูกันครับ นี่ นะ โอ้โหนี่ทุกคนแฝดสี่โดนเบียดครับแฝดสี่อีกแล้ว นี่ครับหนึ่งสองสามสี่รากเดียวกันนะครับโดนเบียดเดี๋ยวเราต้องแยกเขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่โต โอ้โหนี่แฝด แฝดแฝดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแฝดแปดครับทุกคน เมื่อกี้เห็นต้นแปลกๆต้นหนึ่งฮะตรงนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะซูมซูมให้ดูนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับ โอ้โหถือไว้นิ่งๆนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆแค่ออกมาทรงแปลกๆมากเลยครับ นี่ฮะ ผมต้องระวังรากด้วยนะ โอ้โหทุกคน ดูดิ เป็น โอ้ยมีหน่ออยู่ด้านข้างด้วยครับ นี่ครับแปลกๆฮะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงแล้วก็ดูตอนเขาโตนะครับว่าเป็นยังไงครับ พอร์ตนี้ได้แปลกๆเยอะเลยครับ ก็จะเป็นแบบคร่าวๆนะฮะของเราวันนี้ ที่เราลองดึงให้ดูนะครับจริงๆมีสวยๆเยอะเลยครับ นี่ฮะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะโอ้โห อุ้ยอุ้ยจะตกนี่ฮะ แต่ส่วนที่เป็นหัวสีหัวด่างเราก็ยังไม่ได้คัดออกมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปสนุกๆแล้วก็ลุ้นพอร์ตกันไปด้วยกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะนี่อาจจะ ซี วี หรือเปล่าไม่รู้แต่แปลกๆนะครับ ใครอยาก ลุ้นอยากเชียร์กับเราก็ ดูกันไปครับรอบหน้า ขอบคุณมากครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับ